สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง อะไรอีกเรื่องหนึ่งที่มันสะดุดใจผมนะครับ เอ่อมาจากหนังสือเรื่องเพลงไทยตามในประวัติ เพลงไทยตามในประวัติเนี่ยปกในซ่อมนะครับหนังสือก็เก่ามากเลยหนังสือผมนี่มัน ย้ายบ้านบ่อยแล้วก็ระหกระเหินตามผมมานั่นแหละ ส่วนมากก็สภาพก็จะแย่มากๆเลยพอตอนหลังเนี่ยแมวมันมาอยู่ด้วยหลายตัว แมวมันก็มักจะลับเล็บนะกับกองหนังสือหนังสือก็จะชำรุด นะครับนี่ก็เป็นไปตามสภาพความเป็นจริงหนังสือก็เอาไว้อ่านเอาไว้ใช้งาน นะครับ ชำรุดลุกลุย เป็นไปตามความเป็นจริงไม่ได้มีหนังสือไว้ประดับบารมีหรูๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากทำ เอ่อ ชื่อคลิปว่าเพลงนี้มีตำนานคือเพลงของเราเนี่ยเพลงไทยเรา ต่างๆนานาอะไรเนี่ยเพลงที่ผมเห็นว่าไพเราะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามจะเสาะหาเรื่องราวความเป็นมาของมัน ว่ามันกลายมาเป็นเพลง เพลงหนึ่งได้อย่างไร เพลงที่จะพูดถึงวันนี้ชื่อเพลงลาวดวงเดือนนะครับ ที่มีเนื้อเพลงว่าโอ้ละหนอ ดวงเดือนเอ่ย ค่อยมาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วหนอค่อยขอลาล่วง อกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยเออเพลงนี้นี่ ใครไม่เคยได้ยินก็น่าจะเป็นคนที่ เป็นคนหูหนวก โอ้ละหนอ ดวงเดือนเอ่ยเออเราจะได้ยินเพลงนี้มาตั้งแต่จากที่ใดที่หนึ่งอ่ะตั้งแต่เราเป็นเด็ก ขอลาแล้วเจ้าแก้วโกสุม ค่อยนี้รักเจ้าหนอขวัญตาเรียม จะหาไหนมาเทียมเจ้าดวงเดือนเอ่ย หอมกลิ่นเกสรเกสรดอกไม้ หอมกลิ่นคล้ายคล้ายเจ้าสูเรียมเอ่ย หอมกลิ่นกลุ่นคลันหอมนั้นยังบ่เลย เนื้อหอมสามเชยเราละเหนอเนี่ยครับคือเป็นเนื้อเพลงตอนเรียนหนังสืออยู่ แล้วก็ไปลงเรียนวิชาดนตรีคลาสสิก การหัดฟังดนตรีคลาสสิกอะไรเนี่ยตอนเรียนหนังสืออยู่ ตอนเรียนระดับปริญญาตรี มาพอไปเรียนเข้าจริงๆเนี่ยไม่เข้าใจว่าเพลงคลาสสิกนี่มันไพเราะยังไง คือฟังไปก็ไม่เข้าใจนะง่วงถ้าเป็นส่วนมาก แล้วก็เวลาเวลามีวงดนตรีจากต่างประเทศเนี่ยที่เขาเล่นเพลงคลาสสิกเนี่ยเขาแวะมาทำการแสดงในประเทศไทยอาจารย์ก็จะบังคับให้ไปดู ก็ไปดูไปฟังก็บัตรนักศึกษาก็ยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยราคาถูก ก็ไปดูไปดูคอนเสิร์ตเอ่ออาจจะเป็นวงใหญ่ก็เคยนะครับแล้วก็เป็นวงประเภท chamber music อะไรก็ไปดูไปดูอย่างนั้นแหละ ส่วนมากก็จะไปหลับนะไปดูที่โรงละครแห่งชาติส่วนมากก็จะจัดที่โรง โรงละครแห่งชาติ จนกระทั่งอีกวันหนึ่งอ่ะมีวงดนตรีวงหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเป็นชื่อวงวง Warsaw Philharmonic Orchestra นะครับมาเปิดการแสดงที่หอสมุดแห่งชาติแล้วผมก็ซื้อตั๋วไปดูราคายี่สิบบาท เขาก็เล่นเพลงของบาคของโมซาร์ทอะไรอะไรต่อมีอะไรที่เขาถือว่าเป็นเพลงไพเราะของ ของโลกตะวันตกนั่นแหละมาผมก็ทนทนฟังไป รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างภาษาไทยก็อย่างที่เขาพูดกันว่าต้องปีนบันไดฟังเพลงคลาสสิก คือไม่ได้ ไม่ได้เข้าอกเข้าใจซาบซึ้งอะไรถึงปานนั้นต้องหัด นานมากเลยกว่าจะฟังเพลงคลาสสิกเพราะนะ นะครับแต่ว่าวงดนตรีวงนี้ครับวงแชมเบอร์เล็กๆเนี่ยจ้ะที่มาจากโปแลนด์เนี่ย ชื่อวงประมาณนั้นแหละถ้าจำไม่ผิด เขากลัวคนไทยเเขากลัวคนไทยง่วงมั้ง เขาก็เล่นเพลงของโมซาร์ทของบาคของซังซองอะไรไป แล้วก็ตอนจบรายการ เขาเล่นเพลงลาวดวงเดือน ด้วยด้วยไวโอลินนะ โอ้ที่นี้เองผมเข้าใจในทันทีนะที่ได้ฟังลาวดวงเดือนที่บรรเลงแบบ แบบฝรั่ง ว่าไอ้คำว่าดนตรีเป็นภาษาสากลนั้นมันมันคืออะไร จากนั้นมาก็สนใจนะครับสนใจดนตรีบริสุทธิ์ ที่มันอะไรล่ะมันไม่มีเครื่องกีดขวางทางภาษาเป็นภาษาสากลจริงๆเพลงถ้ามันจะเพราะมันเพราะเองโน้ตดนตรีมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเอง ดังนั้นเพลงลาวดวงเดือนเนี่ยครับมันเลยเป็นเพลงที่ทำให้ผมตื่นนะครับตื่นจากความดิบความเถื่อนความอนาลยะ มามาสู่โลกของสุนทรี นี่นะครับนี่ก็อ่าน เนื้อเพลงลาวดวงเดือนให้ฟังไปหน่อยหนึ่งแล้ว ประวัติเพลง <coughs> ลาวดวงเดือนเป็นพระนิพนธ์ของ กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม ต้องจำชื่อนี้นะครับกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม กรมหมื่นพิชัยโปรดทำนองลีลาเพลงลาวดำเนินทราย ซึ่งเป็นเพลงสำเนียงลาวที่เรียนมาจากเพลงสักวาลาวเล็ก ทรงนิพนธ์เพื่อจะให้เป็นคู่กับเพลงลาวดำเนินทราย ขณะคราวเสด็จตรวจราชการภาคอีสาน ในว่าคงเสด็จโดยทางเกวียนเป็นระยะทางไกล จึงประทานชื่อเพลงว่า จึงประทานชื่อเพลงเพลงนี้ที่ ที่ท่านท่านทรงแต่งเนี่ยว่าเพลงลาวดำเนินเกวียน นอกจากทำนองที่ไพเราะแล้วยังได้ทรงนิพนธ์บทร้องไว้อย่างซาบซึ้งตรึงใจเนี่ยเวลาท่านแต่งเสร็จแล้วก็ลองบรรเลงกันดู ลองต่อเพลงกันดูก็ปรากฏว่าได้รับความนิยมจากวงดนตรีไทยอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเนื้อร้องมีคำว่าดวงเดือนมาตั้งแต่ต้นเพลงนี้คำว่าดวงเดือนมันเยอะพูดกันง่ายๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายแห่งกว่าจะจบเพลง ผู้ที่ไม่รู้จักเพลงนี้มาตั้งแต่ต้น หรือเมื่อต่อเพลงหรือจดจำมาร้องบรรเลง ตลอดจนผู้ที่ได้ยินได้ฟังก็เลยเรียกเพลงลาวดำเนินเกวียนเพลงนี้นะครับ ว่าเพลงลาวดวงเดือนกันทั้งนั้นจริงๆชื่อเพลงลาวดำเนินเกวียนแต่ว่าชื่อนั้นเออเลือนแล้วล่ะ ผู้คนเรียกเพลงลาวลาวดวงเดือนกันทั้งนั้น กระทั่งเป็นที่ติดปากอย่างแพร่หลาย เบื้องหลังความเป็นมาของเพลงลาวดวงเดือนดังกล่าวแล้ว ยังมีเหตุแห่งความดลใจอย่างอื่นอีก กล่าวกันว่าทรงนิพนธ์เพลงนี้เพื่อจะทรงระบายความรักความอาลัย ที่ต้องพลัดพรากรักกับเจ้าหญิงในตระกูลฝ่ายเหนือผู้หนึ่ง พระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชายเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมรกต ประสูติเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ได้เสด็จไปศึกษาในประเทศอังกฤษ เมื่อเสด็จกลับทรงเข้ารับราชการในกระทรวงเกษตราธิการ ในราวปี พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก กรมหมื่นพิชัยทรงสำเร็จ จากอังกฤษมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ทรงกรม คือยังไม่มีงานที่ต้องรับผิดชอบโดยตรง คงดำรงฐานะเป็นพระองค์เจ้าชายเพ็ญพัฒนพงศ์ เจ้าชายเพ็ญพัฒนพงศ์ได้เสด็จขึ้นไปเที่ยวนครเชียงใหม่ เจ้าหลวงอินทวโรรสสุริยวงศ์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ และพระญาติผู้ใหญ่ได้ทรงจัดงาน จัดงานต้อนรับนะครับ มีการแสดงต่างๆสนุกสนานกันเป็นเวลาหลายวัน คือความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเมืองเหนือกับเจ้าจากกรุงเทพนี่ก็สมัยนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ กรุงเทพเพิ่งผนวกเอาเอ่อ เอาอาณาจักรลานนาเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยามได้ไม่นานนัก ครั้งนั้นเจ้าราชสัมพันธวงศ์วงเล็บว่าธรรมลังกา และเจ้าหญิงคำย่นผู้เป็นชายา ได้พาพระธิดาองค์โตนามว่าเจ้าหญิงชมชื่น มาร่วมในงานคราวนี้ด้วย พระองค์เจ้าชายเพนได้ทรงพบปะสนทนาด้วยกับเจ้าหญิง กับเจ้าหญิงชมชื่นนี่นะครับ ก็พอพระทัยจนกลายเป็นความรักครั้งแรกของเจ้าชายหนุ่ม เจ้าชายเพนพัฒนพงศ์ พระชนมายุได้ยี่สิบเอ็ดพรรษา เจ้าหญิงชมชื่นเนี่ยพระชนมายุแค่สิบหกพรรษา จากนั้นพระยานฤทธิ์ก็ได้นำพระองค์เจ้าชายเพนเข้าเยี่ยมเจ้าราชสัมพันธวงศ์ที่คุ้มอีกหลายครั้ง นานวันเข้าพระองค์เจ้าชายเพนก็ทรงให้พระยานฤทธิ์เป็นเฒ่าแก่ขอเจ้าหญิงชมชื่นแต่ได้รับการทัดทานจากเจ้าราชสัมพันธวงศ์ โดยขอให้เจ้าหญิงมีพระชนครบสิบแปดเสียก่อนและให้ปฏิบัติตามประเพณี กล่าวคือพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใดจะทำการเสกสมรส ต้องได้รับพระบรมราชานุญาตเสียก่อน เพื่อจะได้อยู่ในฐานะสะใภ้หลวง มิฉะนั้นจะทรงเป็นแต่เพียงนางบำเรอเท่านั้นนี่พูดง่ายๆคือทางฝ่ายหญิงเขาคงห่วงนะเขาเป็นห่วงลูกสาวเขา ว่าถ้าแต่งงานกันไม่เรียบร้อยไม่ถูกต้อง ก็เจ้าเจ้าหญิงชมชื่นก็อาจจะจะไม่ได้อยู่ในฐานะสะใภ้หลวง พระยานฤทธิ์เฒ่าแก่นำความผิดหวังมาทูลให้พระองค์เจ้าชายเพ็ญทรงทราบ เมื่อทรงผิดหวังก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพการสู่ขอเจ้าหญิงเมืองเหนือ ได้รับการทัดทานอย่างหนักหน่วงหมดหวังทุกประการ คราใดสายลมเหนือพัดมาจากเชียงใหม่พระองค์เจ้าชายเพ็ญก็ทรงรันทดใจยิ่งขึ้น เศร้าขึ้นมาคราใดก็ทรงดนตรีหรือเสด็จไปฟังดนตรีตามวังต่างๆเพลงเพลงลาวดำเนินเกวียนหรือลาวดวงเดือนเป็นเพลงที่ทรงนิพนธ์ขึ้นเพื่อรำลึกถึงความหลัง และความเศร้า คราใดที่ทรงรำลึกถึงเจ้าหญิงชมชื่นก็จะทรงดนตรีเป็นเครื่องปลอบพระหฤทัย ถ้าไม่ทรงเองก็จะให้มหาดเล็กเล่นให้ฟัง เพลงลาวดวงเดือนจึงเป็นเพลงหนึ่งซึ่งจะขาดไม่ได้ตลอดพระชนชีพของพระองค์เนี่ยหนังสือนะครับชื่อหนังสือเพลงไทยตามในประวัติผู้เขียนใช้นามว่าครูเงินสภาพหนังสือก็ยับเยินหน่อยนะครับขอโทษด้วย ตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารฟ้าเมืองทอง นะครับ พี่อาจินอาจินปัญจพันธ์เป็นบรรณาธิการแกได้เคยอ่านต้นฉบับเนี้ยแล้วก็บางทีก็ไปคุยกับแกแล้วแกก็รำลึกถึง เอ่อเนื้อหาใจความของของเรื่องราวของที่มาของเพลงเพลงนี้ได้ แกก็เอ่อบอกกล่าวให้ฟัง มีความจำดีเยี่ยมแล้วก็มี ความรู้ กว้างไกลมหาศาลนะครับชื่อหนังสือเพลงไทยตามในประวัติเขียนโดยครูเงินนะครับตีพิมพ์เมื่อนานนมกาเลมาแล้ว ใครเจอหนังสือเล่มนี้แล้วใครเป็นคนที่สนใจดนตรีก็ซื้อเก็บไว้นะครับซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ยังดี ขอบคุณครับผมจะไม่ร้องเพลงลาวดวงเดือนให้ใครฟังเป็นอันขาดสวัสดีครับ